เป็นไข่เป็ด เป็นโตเลย จัดเลยเฮา ราดน้ำจิ้มเข้าไป มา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  กราบสบายดีพี่น้องของไป เบิร์ดสุขุสุคน หลังจากห่างหายไปดนเนาะพี่น้อง กับการกินสไลด์จะไปเฮ็ดเพลง มื้อนี้เฮามีเมนูเด็ดมื้อนี้ ไข่ลูกมื้อนี้ โตเป็นขนเลยนี่ แกะมาแล้วจักหน่อยแล้วนะ เป็นขนเลยนะ ตอกมาให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะบ่เว้าหลายจวด <laughs> จัดน้ำจิ้มก็ มาจากเขาเนี่ย เขาแถมมา ไข่20หน่วย อันนี้ตำเองอันนี้ ซีฟู้ดตำเองตำเองมานะ ผักแก้มก็มีอย่างนี้ เขือพวง บักแข้งบ้านเฮาล่ะ กะยอดกระถิน กะแตง แตงสดๆจากสวนเก็บมา แล้วก็มีบักเขือ ดอก กะหล่ำมาละ กับผักชีไทย ชีไทยก็เก็บจากสวนที่ปลูกไว้ อ่ะ มาพี่น้องมา บ่เว้าหลายยายห่าง จวดจ้าด ข้างล่างก็มีข้าวปุ้นนำ ตำข้าวปุ้น บ่มีบ่อนไว้ <laughs> อ่ะ ไว้ข้างล่างก็ได้ มามามา จวดจ้าด บ่เว้าหลาย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยำมาอีกจักหน่อย ขวมซะแล้วเนาะ โตกันหน่อย <laughs> มามามาพี่น้องมา เบิ่ง เฮ็ดเป็นโตให้พี่น้องเบิ่ง นี่ อันนี้คือไข่เป็ดเด้พี่น้องเอ้ย เนี่ย เป็นไข่เป็ด เป็นโตเลย จัดเลยเฮา ราดน้ำจิ้มเข้าไป มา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  โอ้ มันคักพี่น้อง แซ่บแซ่บ โอ้ จักปีแล้วบ่ได้กินนี่เนาะ หลายปีแล้วบ่ได้กินนะ
ปีปลาย
โอ้ คักคักคัก ใส่เป็นลูกเลยเนี่ย <laughs> เอาเข้ามา น้ำจิ้มราดให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ราดเข้าไป โอ้ย ย่อยย่อยย่อย นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาตำเองเนี่ย ขอมึงด้วย ขอดูหน้ามึงด้วย น้ำจิ้มเขา น้ำจิ้มแถมให้มาเนี่ย มันจะมีพริกไทย กับเกลือผงชูรส เขาแถมให้มา ลูกเป็นโตเลย เบิ่งลองน้ำจิ้มเขา จำน้ำจิ้มเขา น้ำหน้าสิออกเค็มๆอ่ะ
อุ้ย น้ำเจี๊ยบ
เค็มๆหอมพริกไทยจังหน่อย จัดการอยู่ ลูกไงปะ สำกันเบิดนะมั้ง
ออกมาแล้วกระพวก ช้อนไหนนะ
ลูก โตแล้ว ฮะ ว้าวปะ จัดได้ค่ะว้าว โอ้ยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เข้ากันครับว่ะ
ไม่มากิน อุ้ยแม่หล่น อืม
โอ้คักคักคัก เบิ่งเอาตัวมันใส่อ่ะไข่แดงมัน เขี่ยวตัวมันใส่ ใส่สองตัวไปเลย บ่คาวเลยพี่น้องเอ้ยหอม หอมมันๆอ่ะแซ่บ หอมหอมมันๆอ่ะแซ่บ ซื้อมาลองเด้อพี่น้องเด้อไข่ลูกบ้านเฮา คนไทยเขาเอิ้นหยังไข่เขาไข่หยังบ่จัก
อืม
เนี่ย
ครับ
แซ่บ บ่ได้กินตั้งดนนะพี่น้อง แต่มาอยู่ประเทศไทย บ่ได้กิน โอ้หลายปีแล้ว กลับบ้านวังปีใหม่ปีก่อนนี่ก็ บ่ได้ซื้อกินพี่น้องเอ้ย ออกมันๆจังนะ ตังมาจากบ้านกันนะ หยัง ตำข้าวปุ้น เคลียร์พื้นที่พี่น้อง เมนูแถม
กินยาก
ตำข้าวปุ้น
อืม
เป็นไรล่ะบ้าน
เห็นบ่ อืม
สวดปุกูเลย มามาครับมาพี่น้องมา มากินน้ำกัน <laughs> ดึงมันเต้นเขาตาครับแล้วมั้ง <laughs> ข้างในมันจะเป็นแบบสีพี่น้อง ก็จะมีลูกน้ำเนี่ย มีลูก ก็มีไข่แดงจังหน่อยไข่ขาวพร้อมข้างในนี่พี่น้องจะเป็นตัวแบบนี้ ข้างในมัน โอ้แจ่วขายดีอยู่ตัวเนี้ย มีป้อนอีก <laughs> แห้งแซ่บตื่ม มา ใส่โตมันก่อนรถ ปันงัวกินหญ้าพุ่นละ <laughs> ม่วนผักใส่นะ แซ่บจนเราบอก เอาแม่โตมันนะ นี่ ใส่เข้าไปรส ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป แหมโตมันน้ำแหม่ บ่ใจวะ <laughs> บ่ใจพี่น้องเอ้ยสาวหลาเพิ่น นี่จวดวะ จวดจัดจวดจัดเบิ่งสิเห็นให้เบิ่ง เนี่ย เป็นโตจังซี่รถอ่ะ ลาดเข้าไปจังซี่ หอมออกหอมๆ รสชาติมันสิออกมันๆหวานๆจักหน่อย นี่เอาไหม จัดเข้าไปตัวนี้ อันนี้เป็นไข่ขาวมัน ไข่ด้านมันนะเพื่อน
เนี่ยของโปรด ของโปรด
นี่ป่ะเอาจะเอาใส่เดี๋ยวค่อยกินโตมัน ลอยเลยลอยแจวไปเลย
มา ชน
อยู่เลย
มาชน ตำกัน
เอาไหมเอาเบิดมัน ไข่แดง
อืม
ไข่เศร้าหน่วยพี่น้อง2 4 6 7โอ้เบิดไป13ละ สุดยอดเลยเริ่มอิ่มเลยตัวนี้ มา เอาคนละลูกเอา ไข่แดงมัน <coughs> อยู่ตัวเลยตัวนี้ มาให้คอยน้ำเนี่ย
แล้วตำมันกัน
ปื้ยเสาหลาส่วนต่ำ <laughs> นี่พี่น้องปั๊บ
อืม
โอ้คักคัก ไข่เศร้าหน่วยพี่น้องไข่ลูก กินไป13หน่วย รู้สึกอิ่มนะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่างใดก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อในช่องบ่าวชัย คนไกลบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างปานใดดอกพี่น้อง มื้อว่างก็เฮ็ด จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คนที่ติดตามเลยก็ แล้วก็ ขอบใจคนที่ยังบ่ทันติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เฮาสองคนก็ลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีสวัสดีครับ